พ่อเอาสกู๊ปมาฝากใช่ป่ะ
เรื่องของสติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์หลังรถเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะรักนะจุ๊บจุ๊บใช่ไหม
นี่ตรงนี้แหละ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เยอะแยะ
นะครับ
เยอะแยะมากมายเลยคุณพ่อที่หน้าจอ
มากมาย ใช
ขอบคุณที่ชิด่ซ้ายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงเวลาที่รถติดนะฮะหลายหลายคนก็สังเกตเห็นสติ๊กเกอร์ที่ติดหลังรถนะฮะที่มี
ค่ะ
ครับ
ข้อความ อย่างไรมากที่สุดเชื่อว่าวัดท่าไม้นะครับเป็นข้อความที่ชินตาเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปไขข้อสงสัยในเรื่องนี้กันติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของคุณภัคมล นุนอนันต์ผู้สื่อข่าวของโมโน29ครับเชิญครับ
สงสัยมานานสติกเกอร์วัดท่าไม้เขาติดกันทำไม แล้วทำไมต้องติด อีกอย่างทำไมดาราคนมีชื่อเสียงถึงนิยมประกอบพิธีกรรมความเชื่อที่วัดแห่งนี้ บังเอิญระหว่างทางมาเจอพิธีกรสุดหล่อจากรายการ Good Morning Thailand พอดิบพอดีค่ะ เลยพามาช่วยทำงานซะเลย แต่เอ๊ลืมถามไปว่าน้องนนท์จะไปธุระที่ไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าช่วยพี่ทำงานก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
มีความเชื่อว่าวัดนี้เนี่ยนะครับคือดาราเคารพและก็สักการะแล้วก็ดารามักจะมากันบ่อยๆนะครับเขามาทำอะไรกันนี่แหละคือข้อสงสัยแรกนะครับส่วนข้อสงสัยต่อมาครับเอ๊ะทำไมเจอกับคำว่าวัดท่าไม้บนท้ายรถนะครับกระบะเอ่ยนะครับรถยนต์เอ่ยหรือว่ารถต่างๆเอ่ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับวันนี้แหละครับนนท์ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมาที่วัดท่าไม้แห่งนี้นะครับเพื่อมาไขข้อข้องใจกันต่างๆนานาครับ
ไปเห็นสติกเกอร์หลวงพ่อโสธร คนบอกเนี่ยรู้แล้วว่าเนี่ยไปกราบหลวงพ่อโสธรมา แต่ว่าหลวงพ่อโสธรมา ก็คงวิ่งไปก็เจอกันก็จะไม่หลงกันนี่ทางนี้วิ่งออกสวนวัดทางนี้วิ่งเข้าวัดอะไรเงี้ย ก็เลยทำเป็นที่มาของสติกเกอร์วัดท่าไม้น่ะ แล้วก็เลยติดสติกเกอร์ว่าให้รู้ว่าคนเนี่ยมาวัด เพื่อชาวบ้านจะได้รู้ด้วยว่าคนเนี่ยมาวัดไม่ได้มาทำอะไรเพราะว่าบางคนชาวบ้านกลัวรถไปจอดในบ้านเขาอย่างเงี้ย ตอนหลังก็เลยเป็นที่มาของสติกเกอร์ก็ติดเป็นสีเหลืองกับสีขาว สีเหลืองนี่คือคนที่มาถือศีล มารักษาศีลส่วนคนที่สีขาวคือคนที่มาไหว้พระที่วัด มาพบฉันที่วัดก็เลยเป็นที่มาของสติกเกอร์โยมจ๋า
นอกจากนี้สติกเกอร์ของวัดท่าไม้ยังเป็นตัวเชื่อมให้คนที่ใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจซึ่งกันและกันและให้อภัยต่อกันอีกด้วย
รถมันติดอยู่บนถนน ทางด่วนนะ ปรากฏว่าเห็นคนกำลังเถียงกัน
ครับ เถียงว่าอะไร
เถียงกันเนี่ยเถียงเรื่องใครผิดใครถูกอย่างเงี้ย
อาๆครับอ๋อ
ปรากฏว่าฉันก็ชะลอไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยรถแล้วก็ค่อยๆวิ่งไหลไปเรื่อยๆไปยืนเห็นลูกศิษย์กำลังทะเลาะกัน
อา
เรื่องเบียดกันแล้วสีมันเป็นทะเลาะโดนกัน ฉันก็ลงไปถามอ้าวทำไมทะเลาะกันทำไมลูกศิษย์เดียวกันบอกอ้าวเขาจำไม่ได้ว่าเป็นลูกศิษย์เดียวกัน ฉันก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ทำสติ๊กเกอร์นะให้รู้ว่าเวลาไปไหนนะ ให้เป็นลูกศิษย์เดียวกัน แล้วเราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน เราเป็นลูกศิษย์พระเนี่ยก็จะเย็นๆแล้วก็ไม่ให้ทะเลาะกันและให้เสียสละก็ให้อภัย และคอยบีบแตรทักกันให้ช่วยเหลือกันนั่นคือสิ่งที่มา เพราะการคนเนี่ยไม่เข้าใจกัน
ส่วนกรณีที่ดาราและคนมีชื่อเสียงเป็นลูกศิษย์ของวัดท่าไม้นั้น พระครูประหลัดอุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดบอกนะคะว่า วัดสอนให้คนที่โด่งดังมีชื่อเสียงตอบแทนสังคม และร่วมกันสร้างประโยชน์แก่ผู้ที่ด้อยโอกาสเสมอ
ต้องทำงานเพื่อสังคมด้วย เพราะเรามันเป็นคนดูหน้าฉากอะเราเป็นสาธารณชนเราก็จะต้องยังจะต้องตอบแทนกับให้กับประชาชนว่าประชาชนให้เราแบบนี้นี่ เราก็ต้องตอบแทนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นสาธารณกุศลก็ได้ การศึกษาก็ได้ สาธารณสงเคราะห์ก็ได้ มันมีวิธีเยอะแยะเลย แล้วก็อย่างคือเป็นต้นแบบ ให้ประชาชนดู คือดังแล้วต้องไม่ยิง
ครับ
รวยแล้วต้องไม่ลืมคนจน แล้วก็ต้องไม่ลืมทำบุญไม่ลืมทำทานแล้วก็ขยันทำมาหากินไม่เละละคือไม่กินไม่เที่ยวอ่ะมันก็จึงก็มีความสุข แล้วคงไว้ทั้งความดีไว้นะโยม
ละอายใจเล็กน้อยวันนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะคะเพราะว่ามีพิธีกรรับเชิญแสนพิเศษมาตอบทุกข้อสงสัยให้กับลิซ่าเลยในวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องนนท์ด้วยจริงๆและวันนี้ค่ะหากท่านผู้ชมพบเจอบนท้องถนนนะคะและเห็นรถข่าวคันนี้อาจจะขับโฉบเฉี่ยวไปบ้างขอให้ให้อภัยกันเพราะเราเป็นศิษย์วัดเดียวกันนะคะภัคมลหนุนอนันต์และน้องนนท์โมโน29รายงานค่ะ
โอ้โหน้องนนท์เนี่ยรับไปเต็มๆเลยนะน้องอลิส
น่ารักมากเล ย
ใช่
โอ้โหไปถึงวัดท่าไม้เลย
ใช่
ก็เกิดข้อสงสัยคุณพ่อยังไงบ้าง
นี่ อยากจะบอกว่า
ว่า
เมื่อกี้คุยกับน้องนนท์หลังไมค์นะครับ
ค่ะ
อ่า
ว่าวัดท่าไม้เนี่ยถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่มีพวกเราที่อยู่ในแวดวงบันเทิงเนี่ยไปกันค่อนข้างเยอะไป
ค่ะ
ใช
ขึ้นค่อนข้าง่เยอะ แล้วก็เห็นบอกว่ามีห้องห้องที่มีรูปของเหล่าดารานักแสดงผู้จัดอะไรเยอะแยะมากมาย
เยอะมาก
อยากรู้ว่ามีใคร
ไปหมด
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า
บ้างต้องไปดู ค่ะ
นอกจากจะมีเมตตาแล้วนะก็ยังมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงอะไรให้หลายคน
อ่า ใช่
อืม
ก็กลายเป็นดาราโด่งดัง
ถ้า
Mono 29 Motion Non-Stop Channel.